กล้วยตากทำง่ายๆ เดี๋ยวมาดูกันไปพอตากแล้วจะแข็งๆ ปัญหาส่วนใหญ่จะเจอคือสาเหตุที่เกิดขึ้นก็คือ เดี๋ยวจะบอกวิธีการทำกล้วยตากมีกล้วยอยู่หนึ่งเครือ ต้องงอมๆดำๆอย่างเงี้ยนะดำๆงอมๆเนี่ยเอามาแกะครับ แกะเอาเปลือกออกนะครับไปนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาแกะกันเดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ คือกล้วยเนี่ยเราจะสังเกตถ้างอมเนี่ยเราจับปลายอย่างเงี้ยเราดึงมาเนี่ยมันจะหลุดมาเลยอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยคืองอมเอาไปตากเนี่ยมันจะหวานนะครับ แต่ถ้าเราจับปลายแล้วมันไม่หลุดอย่างเงี้ยยังมีเขียวนิดๆเนี่ยนะเอาไปตากความหวานของกล้วยมันยังไม่ถึง เนื้อมันจะแข็งนะครับพอทานเนี่ยแต่เดี๋ยวเราใช้วิธีของพี่หนวด จะแก้ปัญหาพวกนี้ได้หมดเลย ต้องปล่อยให้งอมนะ แกะกล้วยลุยแกะกล้วยแกะกล้วย คือไม่งอมเท่าไหร่แต่ว่าอย่างเงี้ยได้ เดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับ พอเราแกะกล้วยเนี่ยนะเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ ถ้าใครมีซึ้งก็ใส่ซึ้ง ถ้าใครมีหวดใส่หวด แล้วไปนึ่งนะครับ จะแยกตัวที่แหมๆคือเปลือกยังไม่เหลืองทั้งหมดอะมีเขียวนิดๆเอาไว้ ข้างล่างเลย ส่วนที่งอมๆแบบนี้เราเอาไว้ข้างบนนะแล้วเราก็ไปนึ่ง นึ่งเนี่ยอย่างน้อยๆนะนึ่งเนี่ยประมาณ 15 นาทีเลยฆ่าเชื้อ แล้วเราเอาไปตากนะ แล้วเดี๋ยวพาไปดูผลงานที่ตากไว้ว่าจะเป็นไง เดี๋ยวไปนึ่งก่อน ตอนนี้เรานึ่งในซึ้งนะ นึ่งฆ่าเชื้อก่อนประมาณ 15 นาทีอ่ะนึ่งจนกว่ากล้วยจะนิ่มนะครับ แต่ไม่เละหรอกนะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปตาก นี่ครับ พอเรานึ่งมาแล้วนะ เราก็มาตากนะครับ ตากไว้เลยนะ หาอะไรคลุมด้วยนะ พอเรานึ่งเสร็จเราไปตาก2แดดนะครับ จะเห็นว่าข้างในจะนิ่มจะไม่แข็งนะครับ แล้วทีนี้พอเราได้อย่างนี้2แดดนะ คือถ้าเราต้องการหวานเนี่ยเอาสัก3แดดก็ได้ มันจะเริ่มแห้งแห้งมากกว่านี้แล้วน้ำตาลจะเริ่มขึ้น ก่อนที่เราจะเก็บใส่ถุงซีลนะใส่ตู้เย็นไว้ เราเอาไปนึ่งอีกรอบหนึ่งประมาณสัก5นาทีฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ซีลเลย เก็บไว้ใส่ในตู้เย็นอยู่ได้นานแน่นอน ใส่ถุงซีล สูญญากาศ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาใส่ในตู้เย็นไว้นะครับ เก็บไว้ทานได้นานนะครับ ลองทำดู วิธีการง่ายๆนะครับ การถนอมอาหารลองทำดูนะครับ